สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรเนาะค่ะคนที่สนใจ เกษตรเนาะค่ะเพื่อนๆสนใจเกษตรโดยเฉพาะเกษตรพุทราเนาะค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป้าจะถ่ายบรรยากาศสวนให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วก็ป้าจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งพืชอีกอย่างหนึ่งที่ป้าปลูกนะคะเพื่อนๆที่ป้าปลูกไว้ในสวนที่ป้าปลูกไว้ในสวนก็คือข่าเนาะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งที่ข่าที่ป้าปลูกไว้ แต่มื้อนี้ป้าถ่ายพุทราให้เพื่อนๆเบิ่งถ่ายบรรยากาศสวนให้เพื่อนๆเบิ่ง ป้าจะ มีความรู้สึกว่ามื้อนี้นะคะกิ่งพุทราของเฮาเริ่มจะแน่นหนาแล้วจ้าเพื่อนๆ ป้าเคยบอกกับเพื่อนๆว่าจะไว้หลายกิ่งก่อนบัดเทียมัน ใหญ่เริ่มรู้สึกว่าแน่นหนาจะค่อยเอาออกนะคะเพื่อนๆมื้อนี้ป้ารู้สึกแล้วค่ะเพื่อนๆว่ามันจะแน่นหนาเกินไปแล้ว เดี๋ยวป้าจะถ่ายเพื่อนๆเบิ่งจัก 2-3 ต้นนะคะสำหรับกิ่งพันธุ์ที่ว่ามันแน่นหนาเพื่อนๆจะรู้สึกคือป้าบ่ค่ะ ว่ามันเริ่มแน่นหนาแล้ว เขาจะได้คัดเอาออกแบบ ให้พอดีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ คือจังต้นนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีกิ่งพันธุ์อยู่ประมาณ บ่ต่ำกว่า8กิ่งนะคะเพื่อนๆที่ป้าไว้ ปกติแล้วเพิ่นก็ว่าบ่ให้ไว้เกิน3นะคะเพื่อนๆบ่ให้ไว้เกิน3กิ่ง แต่ป้าก็บ่แน่ใจคือกันว่าปีตัดปีแรกนี่จะไว้ได้หลายส่ำใดนะคะจะเบิ่งตามความเหมาะสมนะคะเพื่อนๆว่าจะจังใดนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่ามันแน่นหนาบ่ค่ะหรือเพื่อนๆว่าจะให้ป้า ไว้หลายเลย ตามเบิ่งนำกันมานะคะเพื่อนๆ เบิ่งช่องนี้ซ้ำมีสวนเพื่อนๆก็เบิ่งซอยป้าไปนำแหน่เด้อ ว่าเฮ็ดแบบใดจะดีนะคะเพื่อนๆเพราะตอนนี้กิ่งพันธุ์ของเฮาจะเป็นดอกแล้วนะคะเพื่อนๆเฮ็ดให้ป้ารู้สึกเสียดายเวลาจะเอาออกนะคะเพื่อนๆเลยเพื่อนๆเบิ่งไปนำกัน อย่างเช่นต้นนี้ กับบ่น้อยกว่า8กิ่งคือกันค่ะเพื่อนๆ อยู่นี่ก็3กิ่งแล้วนะคะ3แล้วก็อยู่ด้านนั้นอีกนะคะเพื่อนๆหลายกิ่งแล้ว หลายกิ่งแล้วก็พุทราเฮาก็เริ่มใหญ่เนาะค่ะ จะเริ่มเบียดกันแล้ว อุน้ำ เริ่มเบียดกันแล้วค่ะเพื่อนๆ จะได้คัดออกแล้วค่ะ กิ่งพันธุ์ที่แน่นหนาจนเกินไป สำหรับพืชที่ป้าปลูกไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือข่าเนาะค่ะเพื่อนๆ ป้าปลูกข่าไว้ ป้ามักพืชที่ สามารถมีอายุได้หลายปีเนาะค่ะเพื่อนๆเราจะบ่ได้ปลูกดู ถ้าเราปลูกติดแล้ว จะได้เฉพาะการดูแลรักษาเนาะค่ะเพื่อนๆป้าก็บ่เคยปลูกข่าจักเทื่อแบบว่าที่เป็น สวนเป็นเกษตรนะจ๊ะ ป้าก็เลยไปเอาลองมาปลูกเบิ่ง ป้าก็ขุดออกมา ป้าก็มา ฝังปลูกเลยนะคะขุดหลุมปลูกเลย นี่ค่ะ กิ่งพันธุ์อีกต้นหนึ่งที่แน่นหนาค่ะเพื่อนๆ กิ่งพันธุ์ที่แน่นหนา กิ่งนี้บ่น้อยกว่า10ค่ะเพื่อนๆ หมายถึงต้นตอนี่บ่น้อยกว่า10กิ่งแล้วค่ะ ป้าจะได้คัดออกแล้ว เดี๋ยวมันจะแน่นหนาเกินไปนะคะ ป้าจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งค่ะ พอดีป้ากะ มาขุดมาปลูกเลยป้าบ่ได้รองก้นหลุมเด้อค่ะบ่ลองก้นหลุม บ่ได้ เอาไว้ก่อนนะคะ คือขุดมาแล้วก็ปลูกเลยป้าก็บ่แน่ใจคือกันว่ามันจะติดบ่นะคะเพื่อนๆป้าก็ลองเบิ่งใบรองก้นหลุมด้วยฝุ่นด้วยปุ๋ยแบบใดนะคะเพื่อนๆแค่ขุดหลุม เอาน้ำใส่แล้วก็ ปลูกเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกป้าปลูกป้าคิดว่า จะปลูกง่ายหรือปลูกยากเท่าใดป้าก็ต้องลองนะคะเพื่อนๆพอดีป้าเห็นมันเริ่มแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้าก็คุยกับเพื่อนๆเกษตรที่เคยปลูกว่าป้าปลูกข่าไว้บ่ฮู้ว่าจะ ได้ผลบ่เพราะว่ามันแห้งลงแล้วค่ะเขาก็เลยบอกว่า ถ้าคนที่ปลูกข่าบ่ติดนี่ ก็ถือว่า บ่จักสิว่าแล้วเขาวางซั่นเนาะค่ะเพื่อนๆ ป้าก็เลย ว่าโอ้ จะติดบ่น้อ แต่แล้วเวลาผ่านไปนะคะเพื่อนๆป้าก็เห็นหน่อข่าเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ถือว่าป้าก็เป็นธรรมดาอยู่ด้วยค่ะสามารถปลูก ข่าได้ติดอยู่ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งประมาณจัก 5-6 กอนะคะเพื่อนๆเบิ่งกอไกลๆเลยค่ะเพื่อนๆป้านึกว่ามันตายแล้วเลยค่ะนี่ แห้งเลยค่ะ แห้งแล้วป้าคิดว่าตายแล้วแต่ก็มีหน่อ มีใบมาจนได้ค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกนะคะเพื่อนๆสำหรับกอข่าที่คิดว่าจะตายแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายเด้อค่ะเพราะว่าป้าก็บ่ได้รองก้นหลุมแค่ ขุดหัว ฝังปลูกเลยนะคะเพื่อนๆก็ยังได้เห็น เป็นข่าเกิดมาใหม่อยู่ค่ะแต่ป้าก็รดน้ำเกือบทุกมื้ออยู่ค่ะเพื่อนๆคือบ่ให้ดินแห้งคือกันป้าก็ได้แต่รดน้ำแต่ เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นรองพื้นนี่ป้ายังบ่ได้ใส่เนาะค่ะเพื่อนๆกลับมาหาก่อนนี้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนนี้ จะเห็นนะคะเพื่อนๆป้าคิดว่าจะปลูกไว้ เพราะบ่ให้มันตายเนาะค่ะเพื่อถึงหน้าฝนเราจะคอยดูแล ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้ดีๆช่วงนี้ก็รักษาไว้ก่อนพอได้ให้ติดเนาะค่ะบ่ให้ตาย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจการเกษตรอีกแบบหนึ่งที่เป็นข่านี่ป้าก็คิดว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายเด้อค่ะเพื่อนๆป้าก็แนะนำอยู่ สำหรับข่าค่ะเพื่อนๆก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายอยู่ค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ก็มี เกิดขึ้นมาอยู่ค่ะเพื่อนๆ แล้วถึงต้นนี้ก่อนนี่กับสุดท้ายนี่ป้ายังคิดว่าป้าจะบ่ได้แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆป้าคิดว่าแห้งแล้วตายแล้วต้นนี้ ก่อนนี้นะคะ ป้าก็ยังเห็นเกิดขึ้นมาจนได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ ป้าก็มีกำลังใจ รดน้ำมันแหละค่ะตอนแรกป้าคิดว่ามันจะตายแล้วนะคะเพื่อนๆที่มันแห้งลง บ่ถือเพิ่นว่าให้แล้วค่ะ เพิ่นถึงว่าผู้ใดปลูกข่าบ่ได้บ่จักสิว่าแล้ว ป้าก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะถึง พืชอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปของป้าเด้อค่ะ ก็หาความรู้ไปนำกันถ้าสิ่งใดที่ ป้ากระทายมาให้เพื่อนๆเบิ่งเรื่อยๆถ้าผู้ใดที่มีประสบการณ์ในการปลูกพุทราแล้วก็พืชหลายๆอย่างก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะเพื่อนๆกดติดตามด้วยเด้อค่ะ เห็นนอค่าทุกก่อนแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ